เส้นทางเดินชีวิตคน มีเรื่องราวมากมายผ่านกาลเวลาเนิ่นนานอย่างเหน็บหนาว ดวงดาวแสนไกล ใจไม่ว่างเปล่า วายเวียนวุ่นวายวกวน แต่ยังมีแสงธรรม ส่องนำทางที่มืดมน
สวัสดีครับพี่น้องครับ เกษตรยุคใหม่ไทยแลนด์นะฮะดาบวัดจะพามาชมนะครับ
ท่ามกลางทะเล สังคม ที่โหดร้าย
เกษตรผสมผสานครับพี่น้องครับ เกษตรผสมผสาน
มีใจกล้าพอ
พื้นที่ประมาณ2 ไร่นะครับ
กล้ายอมท้าทายทางใหม่
พื้นที่ประมาณ2ไร่นะครับ
เลือกทางที่เดินก้าวไป
ซึ่งอยู่ ติดชายป่านะฮะ
สู่ความพอ
พิกัดตรงนี้อยู่ที่นะครับ เป็น เกษตรผสมผสานของหน่วยทหารตั้งแต่ปากทางเข้าไปนะครับ ก็มี การเลี้ยงปศุสัตว์เลี้ยง ห่านเลี้ยงเป็ดนะครับ พี่น้องครับ นี่นะฮะ ส่วนด้านล่างถัดลงไปก็จะเป็นบ่อปลานะครับเป็นการเลี้ยงปลาผสมผสานหลายชนิด อยู่ในบริเวณนั้นนะครับ นี่นะฮะมีการ เลี้ยงห่านนะครับ พี่น้อง การเลี้ยงห่านทำเป็นบ่อปลาด้านล่างนะครับห่านก็สามารถแล้วก็ เป็ดห่านพวกนี้ก็สามารถ ลงไปเล่นน้ำได้นะครับ เป็นทางลงตรงบริเวณนู้นนะครับ พี่น้อง นี่นะฮะ ได้มีการไข่นะครับ มีการไข่แล้วนะครับ พี่น้องส่วนด้านนี้นะครับ พี่น้องครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นนะครับบ่อเลี้ยงกบนะครับ เป็นบ่อเลี้ยงกบด้านนี้นะครับ พี่น้อง เป็นการเลี้ยงกบไว้ สำหรับ ในการทำบ่อนะฮะทำ ที่เลี้ยงกบก็จะใช้วิธีการ ใช้กระเบื้องเก่า นะครับ ใช้กระเบื้องเก่าที่ ไม่ได้ใช้แล้วที่ทิ้งแล้วนะฮะมาทำเป็นบ่อนะครับ พี่น้อง นี่นะฮะตอนนี้ก็เป็นแปลงผักสวนครัวบริเวณนี้นะครับ เป็นแปลงผักสวนครัว ซึ่ง ก็มีการเก็บเกี่ยวไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็ยังเหลือพวกปลูก ข้าวโพดปลูกหญ้านะฮะพวกหญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็ยังมีมะเขือ ที่ยังเป็นต้นเล็กๆอยู่นะครับมะเขือ แซมด้วยนะครับ น่าจะเป็นฟ้าทะลายโจรนะครับ ด้านในถัดเข้าไปด้านนู้นนะครับ พี่น้อง ด้านหน้านี้ก็มี มะนาวนะครับ พี่น้องมะนาว เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี เป็นไม้ป่าเป็นไม้ที่อยู่ดั้งเดิม เป็นไม้ที่มีดั้งเดิมนะครับ เป็นต้น อีสานเขาบอกต้นจิก นะฮะ ต้นจิกนะฮะไม้จิก น่าจะใช่นะครับ พี่น้อง นี่นะฮะ ยังมีอยู่นะครับ เป็นไม้ป่า ซึ่ง ไม้ก็จะเป็นไม้เนื้อดีเนื้อแข็งมากนะครับ พี่น้องครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ลิ้นฟ้าเพกานะครับ พี่น้องลิ้นฟ้าเพกานะครับ นี่ กำลังโตนะครับให้ตอนนี้กำลังออกดอกนะครับลิ้นฟ้าเพกานะครับแต่ยังไม่มี ฝักนะครับพี่น้องครับ เราก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบริเวณ ตรงบ่อปลานะครับ ซึ่งระบบน้ำก็จะได้จากระบบน้ำ บาดาลนะฮะเจาะน้ำบาดาลด้วยนะครับพี่น้องเพื่อมาหล่อเลี้ยงบ่อเลี้ยงปลาตรงนี้นะครับ ก็จะมีกระชังบ่ออนุบาล นะครับมีกระชังบ่ออนุบาลตรงบริเวณนี้นะครับ มีการเลี้ยง เป็ดและก็ห่านนะครับ ก็ได้ลงมาเล่นน้ำด้วยนะครับพี่น้องครับ ซึ่งมีการออกแบบพื้นที่ได้ดีมากนะครับพี่น้องครับ ติดตามนะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับพื้นที่1ไร่ถึง2ไร่บริเวณนี้นะครับก็มีการออกแบบได้อย่างดีนะครับ ปรับเปลี่ยนพื้นที่นะฮะบริหารจัดการพื้นที่ได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านบ่อเลี้ยงกบนะครับก่อนจะถึงบ่อเลี้ยงกบนะครับพี่น้องครับมาดูแล้วก็มา เจอมะนาวนะครับมาเจอต้นมะนาวโอ้โหดกมากนะครับพี่น้องดู แค่กิ่งสองกิ่งครับพี่น้องครับโอ้โหเห็น ลูกเห็นผลเขาแล้วนะครับกิ่งแทบหักครับพี่น้องครับ นี่นะฮะ อันนี้น่าจะเป็นมะนาว ขออนุญาตดูนะฮะดูป้ายนะฮะ ตอนนี้ เป็นมะนาว อะไรดี ผมว่าน่าจะเป็นมะนาวแป้นพิจิตรนะครับพี่น้องครับ นะฮะดกมากนะครับ เป็นมะนาวแป้นพิจิตรครับผม นะครับ ดูนะฮะดกใบแทบกิ่งแทบหักนะครับพี่น้อง นี่คือ มะนาวนะครับ นี่นะฮะบ่อเลี้ยงกบนะครับ การเลี้ยงกบไว้ด้วยนะครับดังที่เรียนให้ทราบขั้นต้นนะครับพี่น้องครับ แล้วก็มีดูนะฮะลูกน้ำนะฮะ ฟักแฟงแตงโมนะฮะเลื้อยขึ้นเต็มเลยนะครับ มีการปลูกผสมผสานไว้ด้วยนะครับบริเวณนี้นะครับดูนะฮะ ซ่อนอยู่ใต้ใบนะครับพี่น้องเป็นการทำเกษตรผสมผสานมีปศุสัตว์มีประมงนะครับ กบก็ยังไม่เห็นตัวนะครับ เพราะว่านะฮะเจ้าหน้าที่ในการให้ความรู้หรือให้เรา พาเยี่ยมชมยังไม่อยู่นะครับผมก็เลยมาอัปเดตนะฮะมาอัปเดตมา รีวิวนะครับให้พี่น้องชม โดยผมได้มาทำ คลิปวิดีโอนี้คนเดียวนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวถ้าเจ้าหน้าที่ อยู่นะฮะเดี๋ยวจะเชิญเจ้าที่ให้ความรู้กับพี่กับน้องเรานะครับ เดี๋ยวเสร็จจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปดู ติดตามบริเวณอื่นด้วยนะครับ เราก็จะเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับในบริเวณสวนนะครับ ทางด้านขวามือนะฮะ ด้านขวามือนี้ก็จะเป็นการปลูกถั่วฝักยาวนะครับและมีการทำค้างโดยใช้ ไม้ไผ่นะครับพี่น้องครับโดยการใช้ไม้ไผ่ทำค้างและก็ใช้ตาข่ายนะครับ เพื่อให้ ถั่วได้มีการเลื้อยนะครับ เลื้อยขึ้นมานะครับตอนนี้ก็ยังต้น ยังเล็กอยู่นะครับ ใช้ตาข่ายเอ็นนะครับให้มีทำให้ถั่วได้มีค้างเลื้อยขึ้นมานะครับบริเวณนี้นะครับ ถัดเข้ามาก็จะเป็นนะฮะ น่าจะเป็นบวบนะครับพี่น้องครับเนี่ยค้างบวบทำค้างบวบไว้ซึ่งยังเล็กอยู่นะครับนี่นะฮะต้นอยู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง ถัดต่อไปก็จะเป็นมะเขือซึ่งนะฮะตอนนี้ก็เริ่มแก่มากแล้วนะฮะมะเขือ บริเวณตรงนี้น่าจะประมาณ1งานนะครับมีมะละกอนะครับ ปลูกมะละกอปลูกพริกไว้นะฮะมีผสมผสานด้วยตะไคร้ มีตะไคร้มีข่าแล้วก็มีแคนะครับบริเวณตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามจุด อื่นบ้างนะครับ สำหรับแปลงตรงกลางเป็นแปลงเกษตรนะฮะบริเวณนี้ ก็จะมีการปลูกบริเวณนี้เป็นฟ้าทลายโจรนะฮะสลับกับมะเขือเป็นมะเขือน่าจะเป็นมะเขือ เปราะนะครับพี่น้องครับตรงบริเวณนี้นะครับ ถัดมาก็มีปลูกกะเพรา มันอะไรเงี้ยนะฮะมัน น่าจะเป็นมัน5 นาทีนะครับ มีชะอมนะครับมีชะอมสลับไปกับมะละกอนะครับ อันนี้เป็นอ้อยน่าจะเป็นอ้อยดำนะฮะอ้อยดำนะครับ อ้อยที่ใช้เป็นยาเข้ายาเป็นการเข้ายาได้เป็นอ้อยดำครับบริเวณนี้นะครับ ส่วนโซนด้านนี้ก็จะเป็นพริกนะฮะ ตอนนี้ก็ สลับกับนะครับเป็นมะเขือนะฮะ สุกแล้วตอนนี้นะเหลืองให้ลูกเหลืองแล้วนะครับพริกก็น่าจะวายไปบ้างแล้วนะครับตรงนี้ส่วนด้านในก็จะเป็นการเพาะ กล้านะครับพี่น้องครับเป็นการเพาะกล้า เป็นการเพาะกล้าของทานตะวัน นะครับเพาะกล้าของทานตะวันมีหม่อนนะฮะมีหม่อนด้วยนะครับ ตรงบริเวณนี้ มีการปลูกกล้วยนะฮะมีการปลูกกล้วยไว้ด้วยสลับตรงนี้นะฮะมีการปลูกกล้วยน้ำว้า กล้วยหอมทองนะฮะแล้วก็มีกล้วยไข่ด้วยบริเวณนี้นะครับ ถัดตรงมาดุม บริเวณร่องตรงนี้ก็จะเป็นปลูกตะไคร้ไว้ด้วยนะฮะเป็นการปลูกตะไคร้สลับไว้ด้วยในแปลงตรงแถวนี้ ถัดเข้าไปข้างในนะฮะก็จะเป็น มะเขือนะครับซึ่งกำลังให้ มะเขือเปราะนะครับซึ่งกำลังออกดอกนะฮะแล้วก็ให้ผลผลิตแล้วนะครับนี่นะฮะเป็นแปลง เกษตรผสมผสานซึ่งนะมีการทำไว้นะครับ